สำหรับโปรโมชั่นนะคะของ MG ห้า รุ่น D พัทคันนี้นะคะ กิ๊กมีโปรโมชั่นนะคะ ออกรถเบาๆที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกิ๊กนะคะ โปรโมชั่นป้ายแดงขายดีเวอร์ by ผู้จัดการกิ๊กนะคะ วันนี้กิ๊กนำรถนะคะเป็น MG ห้า สีขาวคันนี้นะคะ รุ่น D พัทราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ และก็ที่สำคัญนะคะสำหรับคันนี้นะคะ กิ๊กมีการแต่งชุดแต่งนะคะ จัดเต็มให้ลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นนะคะ ดาวถูกมากๆเลย เดี๋ยวเราพามาดูชุดแต่งกันก่อนนะคะสำหรับคันนี้นะคะกิ๊กติดตั้งชุดแต่งเป็นชุดแต่งแวลิกนะคะ ของแบรนด์ยักษ์ใหญ่ของรถรุ่นติดตั้งสเกิร์ตทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับ MG ห้า คันนี้นะคะ ก็ติดตั้งมากับชุดแต่งแวลิกแบบนี้ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันเลยค่ะว่าชุดแต่งแวลิกมีอะไรที่โดดเด่นบ้างนะคะอ่าเดี๋ยวมาดูด้านหน้าเลยนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ ด้านฝากระโปรงด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับตัวครอบนะคะ เป็นตัวครอบสัญลักษณ์แวลิกเด่นๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับตัว MG ห้า นะคะ ก็มาพร้อมกับตัวสเกิร์ตด้านหน้าแบบนี้ด้วย สเกิร์ตด้านหน้าของเรานะคะ จะเป็นสเกิร์ตชิ้นใหญ่มากๆเลยนะคะ ที่คลุมไปกับกันชนหน้านะคะ ตัวนี้นะคะ คลุมไปกับกันชนหน้าทั้งอันเลยนะคะทำให้ตัว MG ห้า คันนี้มันดูใหญ่แล้วก็ดูดุมากๆนะคะ กับสีที่ตัดกับตัวรถด้วยนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ ซึ่งเป็นสีดำตัดกับตัวรถสีขาวแบบนี้นะคะ รับรองเลยว่าหล่อสุดๆไปเลยนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านข้างของคันนี้นะคะ ที่โดดเด่นขึ้นมาเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะเป็นล้อแม็กนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้ามีการ request นะคะ ให้กิ๊กติดตั้งเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้วแบบนี้เลยนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะคะว่าล้อแม็ก สิบแปด นิ้วที่เป็นของนาย่านะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ชั้นนำของประเทศเราเหมือนกันนะคะ ก็มาพร้อมกับครอบเบรกนะคะ เป็นครอบเบรกคาลิเบอร์นะคะ สีเหลืองแบบนี้เลยนะคะ ที่พิเศษสุดๆเลยนะคะ ลูกค้านะคะมีการให้กิ๊กติดตั้งสติกเกอร์หลังคานะคะ เป็นสีหลังคาสีดำแบบนี้เลยนะคะ ตัดกับรถสีขาว แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวกระจกมองข้างนะคะ มีการติดตั้งสีดำให้ด้วยนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นสเกิร์ตนะคะ จะเป็นสเกิร์ตด้านข้างแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งมาพร้อมกับตัวรถนะคะ สีขาว แล้วก็ตัดขอบนะคะ ด้านล่างเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้ก็มีการติดตั้งลายสติกเกอร์ด้วย เป็นสติกเกอร์ลาย racing แบบนี้เลย สำหรับด้านหลัง เอ็ม จี ห้า คันนี้นะคะ ก็จะติดตั้งนะคะ ชุดแต่งแวริกซึ่งมาพร้อมกับสปอยเลอร์นะคะ เป็นสปอยเลอร์แบบแนบเล็กๆแบบนี้นะคะ สีดำดูเรียวดูเพียวทำให้รถดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะคะ แล้วก็ตัว เอ็ม จี ห้า รุ่น D ของเรานะคะ ก็มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ถอยแบบนี้เลย สาม จุดนะคะ ลูกค้าพร้อมกล้องรอบคันด้วยนะคะสำหรับตัว เอ็ม จี ห้า รุ่น D Plus นะคะ แล้วก็สเกิร์ตด้านหลังแบบนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับท่อคู่นะคะ เป็นท่อคู่ซ้ายขวาแบบนี้เลย อ่าแล้วก็จะตัดขอบด้วยตัวขอบสีเทาแบบนี้นะคะ เป็นรูปตัว C แบบนี้ทำให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีโลโก้นะคะ ระบุว่าเป็นชุดแต่งแวริกนะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปชมภายในกันเลยนะคะยัง ค่ะสำหรับ เอ็ม จี ห้า รุ่น D Plus นะคะ มาพร้อมกับกุญแจ smart key แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นระบบ push start แล้วนะคะ ราคาเบาๆมากค่ะ อยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น แล้วก็มีหน้าจอนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอนะคะ จะเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถดูกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาได้ด้วย อ่าก็เปิดไปที่กล้องนะคะ ดูเป็นทั้ง สอง ดี และ สาม ดี ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีระบบปรับอากาศนะคะ สามารถปรับ ปรับเปลี่ยนที่หน้าจอได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบนี้เลย มีปุ่มปรับเครื่องเสียงนะคะ มีระบบบลูทูธนะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอนะคะ จะเป็นหน้าจอแบบ สาม มิติแบบนี้นะคะ โอเค หน้าจอจะเป็นหน้าจอ สาม มิติแบบนี้เลย ซึ่งสวยงามมากๆนะคะในรุ่น เอ็ม จี ห้า ของเรา และก็ระบบเกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ซึ่งมีตัวเบรกมือนะคะ จะเป็นเบรกมือไฟฟ้ามาให้แล้วนะคะ แล้วก็ระบบ ออโต้เบรกนะคะ auto brake hold นะคะ แล้วก็ในรุ่นนี้นะคะ จะมาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ two-tone แบบนี้เลย เป็นเบาะหนังนะคะ สีแดงตัดกับสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็มีคาดเป็นสีครีมแบบนี้ให้เลยนะคะ แล้วก็ภายในด้านในนี้นะคะ ลูกค้าจะเจอกับสลูปนะคะ ในรุ่น D Plus ของเรานะคะ มีการติดตั้งสลูปมาให้แล้วนะคะ ตรงนี้ คือครบครันจริงๆนะคะสำหรับออปชันของ เอ็ม จี ห้า รุ่น D Plus ของเรานะคะ อ่าสามารถเปิดสลูปได้เลยนะคะ ตอนกลางวันตอนกลางคืน ลูกค้าอยากได้รับแสงแดดตอนกลางวัน อยากนอนดูดาวตอนกลางคืนนะคะ สามารถเปิดสลูปได้เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปคุยเรื่องโปรโมชั่นกันนะคะ ค่ะสำหรับโปรโมชั่นนะคะของ เอ็ม จี ห้า รุ่น D Plus คันนี้นะคะ กิ๊กมีโปรโมชั่นนะคะ ออกรถเบาๆที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ลูกค้านะคะที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดอยู่จังหวัดไหนก็ได้นะคะ กิ๊กมีบริการนะคะทำสัญญาพร้อมส่งมอบให้ลูกค้าถึงบ้านเลยนะคะ แล้วก็ลูกค้านะคะที่สนใจอยากออกรถแต่ไม่มั่นใจใน อาชีพหรือว่าเอกสารนะคะ สามารถติดต่อสอบถามหรือว่าปรึกษากิ๊กได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า หก สอง หก สอง เก้า นะคะ หรือว่า add ไลน์มาที่กิ๊กนิสสันสองพัน นะคะ K I K N I S S A N สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะคะ กิ๊กสามารถตอบคำถามนะคะ แล้วก็บริการให้ลูกค้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กิ๊กขอฝากเจ้า เอ็ม จี ห้า สีขาวคันนี้นะคะ พร้อมกับชุดแต่งแวริกสวยๆ ล้อแม็กขอบ สิบแปด จัดหนักจัดเต็มคันนี้ไว้ในอ้อมใจของลูกค้าด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ กิ๊กขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ